ก็ซื้อเขาบ้างอะไรก็แต่งตัวก็คุยกัน
อ๋อ
ก็เออ ขอบคุณค่ะ ดัดฟันไปแล้วดัดฟันไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนประมาณ
ว่าตัวเลขนำโชคคือตัวเลข
ปห้า
หกครับ
ตอนประมาณปห้าปหกสวัสดีค่ะเออปห้า
มันก็ไม่เชิงว่านำโชคนะ แต่คือแบบว่าผมชอบตั้งแต่
เออปห้าปห้าปหกมันมีมาสอง
ไหนแต่ไรแล้วแหละแต่ถ้าเอาแบบนำโชคจริงๆมันมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจสิบสอง
สามสี่ปี แล้วก็เอาออกแล้วมันเหยินอีกคนไม่ใส่รีเทนเนอร์เลยต้องตัดต้องตัดอีกรอบหนึ่งอันนี้ประมาณปีละ
ไม่ มันก็มันได้ไอ้ไอ้อะไรนะเขาเรียก
คือตอนแรกจะเอาออกแล้วติดมาก่อนเดี๋ยวโดดเลยออกยังไม่ได้ต้องรอให้มันจบก่อน
The Winner Champ เอ เอฟสาม สองอืมเหมือนกันไป
แล้วคิดว่าเรื่องอะไรที่คนเราจะใช้โกหกกันมากที่สุด
อะไรนะ
คนเรื่องอะไรที่เราคนเราจะโกหกกันมากที่สุด
เออที่เครียดอย่างเรื่องเรียน เหนื่อยเรียนแล้ว
เรื่องอะไร
คิดว่าเรื่อง
ก็แบบว่า
ไม่ได้ผายลมอะไรอย่างนี้เราจะโกหกเปล่าไม่ได้ตดบ้าเปล่า
ก็ต้อง เรา
อ้าว
พ่อ
<laughs> ไปนอนก่อนไหม
น้องน้องชายอย่างเงี้ย แม่
<laughs> สั้นจริงๆ โอเคขอบคุณครับ
ไม่ค่อยห่างกันแล้วก็
ครับอะไรครับ
ค่อนข้างจะห่างกันเพราะคนทำงานแล้วก็เรียนด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบคนต้องอยู่หอเลยอยู่แบบอาทิตย์หนึ่งไปเจอพี่น้องวันหนึ่งเจอแม่วันหนึ่ง
ของสยามดารา
คือมันเป็นคนไม่มีจานโปรดนะแต่ว่าถ้าสมมติไปร้านอะ
ผมว่าคำถามนี้นะครับก็คงจะ
แล้วเคยสั่งอะไรแล้วชอบก็จะสั่ง
อะไรนะฮะ
ก็จะสั่งก็จะสั่ง จะสั่งทุกครั้งที่เข้า สมมติอย่าง
ครับผมก็
ร้านอาหารที่มหาลัย
รับบทเป็นผู้ชายเจ้าชู้นะครับผมเปย์บอยขี้วีนอะไรอย่างงี้เกาะผู้หญิงกินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นโรงอาหารเอสซีก็จะต้องสั่งข้าว ข้าวมันไก่ย่างเพราะเป็นคนไม่ทานหมู แล้วถ้าเป็นร้านหมูหน้าโรงเรียนก็จะเป็นไก่ไก่ไก่ผัดเป็นหมูคือจะสั่งร้านไหนก็จะสั่งอย่างนั้นสั่งอย่างนั้นคือแบบเฟิร์นเป็นคนกินอะไรซ้ำซากอย่างนั้นน่ะ
ซึ่งแบบว่าแบบว่าเป็นอะไรที่ที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็ฮาก็ฮาฮาดีแต่ว่ามันเป็นคนร้ายกัน มันร้ายแต่มันมันไม่ได้ร้ายจ๋าแบบพวกเอ่อที่เราเคยเล่นมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
แล้ว อย่างรองเท้าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยถ้าสมมติเฟิร์นชอบรองเท้าคู่นี้เฟิร์นชอบรองเท้าคู่นี้
ก็ต้องมีปรับ
คือมันพังแล้วเฟิร์นก็ซื้อมาใหม่แบบเดิม
ปรับกันอยู่ช่วงประมาณคิวสองคิวแรกซึ่งแบบว่าก็ได้พี่หนุ่มผู้กำกับคอยคอยเค้นอยู่ครับ
ไม่ทานนะไม่
ครับ
ไม่กฎของบ้านเฟิร์นเป็นคนเฟิร์นไม่ทานเอง
ก็ก็เอ่อ
ไม่ไม่ไม่ทานมานานแล้วอะค่ะ
เขาจะพยายามเน้นว่ามันไม่ได้ร้ายแบบ
แล้วพอเฟิร์นไม่ทานคนนึง
แบบแรงๆอะไรเงี้ยมันวีนวีนเฉยๆมันไม่ได้เครียดอะไรเงี้ย
ก็ไม่ทานกันทั้งบ้านเลยเพราะว่าทำหมูมาทำเนื้อมาแล้วเฟิร์นไม่กิน
ใช่
เฟิร์นเป็นคนเดียวที่ไม่กิน
ครับ
ก็เลยต้องเขาก็เลยไม่ทานกันทั้งบ้านคือคือไม่แต่ว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้อะไรมากนะเขาก็ทานได้แต่เฟิร์นไม่ทานเลย
อ๋อ อันนี้อันนี้ดูเบาๆกว่าเพราะว่าพี่หนุ่มอยู่อยู่นี่เป็นอะไรที่แบบว่าสบายๆทั้งนั้นสบายไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาอะไรกัน
คือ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 
เขาเรียกว่าไม่หนักใจ
ของขวัญวันเกิดได้ทุกปีอยู่แล้วพ่อจะให้ทุกปีอยู่แล้วเป็นใน
ครับผมได้อยู่ครับค่อยๆปรับกันไป
อันนี้เพิ่งมาร่วมงานกับ
นั่งสังเกตอะไรแบบที่แบบเป็นของที่ว่าอยากได้นี่อยากได้นั่นคือคือไม่ใช่วันเกิดก็ได้อยู่แล้วถ้าสมมติขออะไรอะไรเงี้ย
ครับ ครั้งแรกเลยครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ไก่ก่อนเลยครับที่ที่ไว้วางใจมอบ
พ่อจะให้ให้ส่วนใหญ่จะให้อยู่แล้ว
สิ่งดีๆให้
อย่างพี่ไก่เขาจะ
ประทับใจ
ครับ
ประทับใจอาจจะมี
เขามี strict อะไรเราไหมว่าเออ
พ่อเฟิร์นสมัยก่อนสูบบุหรี่กินเหล้า
ต้องอะไรตรงนี้นะ
คือได้พี่แหม่มครับพี่แหม่มพี่แหม่มพี่แหม่มต้องดูแลตรงนี้ไม่ค่อยได้เจอพี่ไก่ในกอง
คือเฟิร์นต้องอดทนวันเกิดเฟิร์นต้องอดของขวัญเฟิร์นสองปีเพื่อให้พ่อเลิกบุหรี่กับเลิกเหล้า
ครับผมก็จะมีพี่กฤษคอยบอก
ใช่ คือต้องเสียสละสองปีที่จะได้ของขวัญวันเกิด
อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้นะอย่างนี้ดีกว่าในกอง
แต่ว่าก็เป็นวันเกิดที่เฟิร์นภูมิใจก็ได้ได้ของ
เรื่อยๆครับเจอมาเรื่อยๆดีกว่าก็มีละครอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วพ่อก็เลิกจริงๆทำได้
ก็แค่นั้นแหละ
ทำได้เฟิร์นก็งงเหมือนกันตอนแรกเขาติดบุหรี่
โอเคอันนู้นก็ฮาๆตลกตลก
ติดเหล้าเหล้าเขาไม่ไม่จัดบุหรี่เขา
นะฮะ ช่วงนี้มีแต่ละครขำๆสบายๆซึ่งแบบว่าไม่ค่อยเครียดเหมือนกับ
เขาหายแล้วหมดเลย ที่เหลือ
ก่อนหน้านี้อ่าใช่ก่อนหน้านี้อย่างเล่นโบตันก็ดราม่าเศร้ากันไปก็ก่อนหน้านี้ถึงน้อยก็แล้วก็แบบโหโคตรร้ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นแบบเออคุ้มไม่ได้ของขวัญสองปีก็คุ้มวะอะไรอย่างเงี้ย ชอบชอบทะเล
ซึ่งอันนี้สบายๆได้
แต่ไปไม่บ่อยนะ แต่ชอบถ้าสมมติถามว่าเฟิร์น
หายดีครับ
อยากไปเที่ยวที่ไหน
โอเคครับเข้าที่แล้วเพราะว่าล่าสุดก็ไปลองร้องในนู่นเลยเอ่อสวนสาธารณ
ตอบว่าไปทะเลทุกครั้งถ้าสมมติใครมาถามว่า ที่ไหนก็ได้ที่เป็นทะเล
คอนเสิร์ตเอ เอส พี World
ทะเลที่แบบเงียบๆไม่ค่อยมีคนอะไร
แฟนเนเชีย ก็โอเคแล้ว
ฟังแล้วโอเค
เงี้ย
ครับ
เข้าที่เข้าทาง
อ่าอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับ
ไม่มีโรคใหม่คุกคาม
หายา
แน่นอนครับมีแต่โรคขาดความรัก
หายาจริงจังคงไม่มีแต่ว่า
จ้
ที่เกิด
เพื่อนๆชอบ
า
ขึ้น
เรียกกัน
จะไปไหนเนี่ยจะ
จะเลี่ยนไปไหน
จริงก็เรียกก็เรียกกันไปหมดอะเฟิร์นฟีโน่อะไรเงี้ย
อ่ะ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 พูดต่อให้จบนะโรคขาดความรักเนี่ย ติดใจสงสัย
กลัวกลัว
มานาฟีโน่
ปล่อยฟังได้ไหมนั่นน่ะ
ไม่มีคนรัก กลัวไม่มีคนรักเพราะว่าคนรักเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า
เวิ้นเวิ้นอะไรเงี้ย สนุกค่ะชอบ
ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีก็ยังคงอยู่กันเยอะแยะมากมายฮะเหล่าบรรดาแฟนคลับพี่ๆทุกคน
คือคือคือ โอ้โห
รักล้นใจ
ก็โอเคใช่
คือคนจะมีเพื่อน
นายกเยอะมาก
ก็
เพื่อน
แฟน
จะคอย
เพื่อนคนหนึ่งกลับมา
คลับเยอะมาก
อ้อนคอยอ้อนอยู่ตลอดปี
ก็มีเพื่อนอีกกลุ่มเป็นเพื่อนเก่า
อ้อนไม่
เพื่อนสถาปัตย์
อ่าใช่
ยากอ้อนตลอดจ้า
สนิทกันมากสนิทกันแบบสนิทกันมากแบบ
อารมณ์นั้นไปทำไมพี่ต้องตาหวานด้วยล่ะพี่สัมภาษณ์เขา
ไปแบบ ช่วยงานคือแบบเรามีงานก็ไปช่วยเขาแบบคนงาน
โอ้ยฉันเห็นผู้ชายหล่อๆไม่ได้ ใจจะวาย